เวลานำเสนอข้อมูลด้วยกราฟ ถ้าข้อมูลมีหลายมิติ กราฟนั้นจะดูงงมาก เช่นกลายเป็นแบบนี้ งั้นทำยังไงดี เทคนิคหนึ่งที่ได้ก็คือสิ่งที่ชื่อว่า small multiple มันคืออะไร มันคือการเปลี่ยนกราฟแบบนี้ ให้กลายเป็นแบบนี้ ว้าว ดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับ หรือว่าเปลี่ยนจากกราฟแบบนี้ แล้วก็ปรับให้กลายเป็นแบบนี้ ว้าว ดูง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เทคนิคนี้ครับทำได้ง่ายมาก ถ้าใช้ Power bi ทำยังไงมาดูกันเลย เช่นเราลองกลับมาที่กราฟแรกกันก่อนครับ สมมติเราเคยสร้างกราฟแบบนี้ครับ เป็นกราฟ Cluster Column โดยใช้ Sort Type ครับ เป็น Axis ครับ แล้วก็ใช้ Legend เป็น Product Category ซึ่งมีทั้งหมด หก อันกราฟก็เลยดูค่อนข้างยากนะครับ จากนั้นครับผมใช้ measure ชื่อ Cell นะครับ ไปใช้เป็น value ครับ มาลองใช้ small multiple กัน เพื่อเห็นภาพครับ ผมจะ copy กราฟเดิมครับ คลิกที่ตัวกราฟครับ Ctrl C แล้วก็คลิกที่ Canvas เนาะ Ctrl V ฟึบ ผมขอจับมาไว้ข้างๆกันแบบนี้ครับ เสร็จปุ๊บครับ ลองมองหาคำนี้ครับคำว่า small multiple ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่งมีไม่นานครับ ถ้าชัวร์นั้นนะครับ มันเพิ่งจะมีในเวอร์ชัน May สองพันยี่สิบเอ็ด คราวนี้เราดูไงว่าเราใช้เวอร์ชันอะไรครับ เช็คที่คำว่า help ครับ แล้วไปที่ about ครับ อย่างเช่นของผมนะครับ ผมใช้เป็นเวอร์ชัน May สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้มีตัว small multiple แล้วนะครับ มาดูกันนะครับวิธีการใช้ง่ายมากครับ ผมแค่นะครับ ลองปรับจาก legend ครับ ที่เป็นตัว product category ที่หกอันครับ ผมแค่ลากมันมาไว้ที่ small multiple ฟึบ จบแล้ว ใช่ ง่ายแค่นี้แหละ คราวนี้นะครับ สังเกตว่ามันมีหกอันนะครับ จะมีตัว scroll bar นะครับ ขึ้นลงให้เลื่อนดูมา ซึ่งของจริงอาจจะไม่ค่อย work งั้นเราปรับกันนิดนึงครับ เวลาปรับเราไปที่ไอคอนตัว format นะครับ แล้วจะมี สอง แท็บโผล่ขึ้นมาใหม่ นั่นคือคำว่า small multiple title และคำว่า grid layout ผมคลิกคำว่า grid layout ครับ เราเจอคำว่า row กับ column จะเป็นแบบสองคูณสองครับ ผมขอปรับให้เป็น row แบบ สาม นะครับ ก็ได้มาเรียบร้อย คราวนี้ลองปรับกันนิดหนึ่งนะครับ โดย default นั้นนะครับ จะมีเส้นแบ่งเป็นสีเข้มๆแบบนี้มันอาจจะดูเข้มเกินไปทำให้เส้นดูค่อนข้างเด่น ผมขอปรับเล็กน้อยครับ โดยเลื่อนมานิดนึงครับ หาคำว่า line style ครับ default เป็น solid ผมเปลี่ยนเป็นคำว่า dotted แล้วกัน อ่า ก็จะดูจางลงใช่ไหมครับ หลักการของ small multiple คือการแตกเป็นส่วนย่อยครับ เช่นจากเดิมนั้นครับ ทุกกราฟนั้นจะมีทั้งหมด หก category ครับ เช่น store มี หก category ครับ ออนไลน์มี หก category ครับ คราวนี้พอมี หก อันเนี่ยครับ มันดูแน่น แล้วก็แตกออกมาครับว่าแต่ละ product นั้นแยกออกมานะครับ เป็น store type เป็นอย่างไรบ้าง แบบนี้จะมองดูได้ง่ายกว่า โดยอาศัยหลักการว่าทั้งหมดครับต้องอาศัยในสเกลหรือว่าแกนเดียวกัน สังเกตว่าแกนครับจะเป็นนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยล้าน ทั้ง สาม row เลยนะครับ เพื่อเห็นภาพว่าพอตั้งอยู่บนเซลล์เดียวกันครับ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร กราฟจะดูแยกกันแล้วดูได้ง่ายกว่า รวมกันจะดูค่อนข้างยาก คราวนี้เราลองปรับแต่งกันเล็กน้อยครับ เช่นนะครับ ผมต้องการโชว์เป็นตัวเลขของในตัว small multiple ครับ ก็ปรับได้ นั่นคือสิ่งที่ชื่อว่า data label ผมก็แค่ไปคลิกแปรงทาสีเหมือนเดิมครับ แล้วหาคำว่า data label ครับ ปรับเป็น on ก็ได้ออกมาเรียบร้อยนะครับ คราวนี้พอมี label แล้วครับ มันมีนะครับตัวแกนด้วยก็อาจจะดูเกะกะ งั้นปรับตัวแกน y ให้ไม่โชว์ครับ ลองปรับ y ครับ ให้ไปเป็น off ก็ดูได้ง่ายขึ้นแล้ว โดย default นั้นจะโชว์ชื่อของแต่ละ category บนด้านมุมบนซ้าย ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ โดยไปที่ตัวแปรงทาสีเหมือนเดิมครับ แล้วหาคำนี้ครับ small multiple title ครับ default เป็นชิดซ้ายครับ ผมปรับ alignment เป็นตรงกลางก็ดูได้ง่ายขึ้น มาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันครับ เช่นนะครับ เป็นตัวอย่างแบบเมื่อสักครู่ครับ เดิมทีนั้นเราสร้างออกมาเป็นกราฟ stack column แบบนี้ ซึ่งเป็นกราฟ สอง แกนเนาะมีทั้ง stack column แล้วก็ line ด้วย มาดูข้อมูลกัน เวลาสร้างครับ ผมใช้ quarter ครับ เป็นตัวแกน x หรือว่าเป็น share axis ส่วนคอลัมน์ครับ ผมใช้เป็น store type ดังนั้นทุกอันจะมีทั้งหมด สี่ store type นะครับ แล้วก็นะครับใช้ตัวเลขของคอลัมน์ครับเป็นยอดเซลล์ครับ แล้วก็ใช้ตัวเลขของนะครับกราฟเส้นเป็นเปอร์เซ็นต์ จี พี หรือว่าอัตรากำไรนั่นเอง มาลองใช้ small multiple กัน ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะ copy อันเดิมเนาะนะครับ คลิกที่ตัวกราฟครับ Ctrl C คลิกที่ canvas โล่งๆเนาะ Ctrl V แบบนี้ ผมก็จับกราฟมาไว้ด้านขวาแบบนี้ปุ๊บ เหมือนเดิมครับ ผมต้องการแยกออกมาเป็นส่วนๆเนาะ ผมขอย้ายครับคำว่า store type ครับ มาไว้ที่ small multiple ฟึบได้เลย ง่ายมากใช่ไหมครับ ความเจ๋งก็คือเดิมทีนั้นตัวกราฟเส้นตัวนี้ครับ มันเป็น จี พี ของภาพรวมครับ แต่พอเราแยกมาครับจะพบว่าตัวกราฟเส้นครับเป็น จี พี ของแต่ละ store type ซึ่งทำให้กราฟดูง่ายขึ้นไปใหญ่เลยใช่ไหมครับ กราฟอะไรที่ใช้ small multiple ได้บ้าง หลักๆ จะเป็นกราฟแท่งกับกราฟเส้นครับ พูดง่ายๆคือทุกกราฟที่อยู่ใน สอง แถวบนครับใช้ได้ ยกเว้นกราฟ ribbon ตัวนี้ใช้ไม่ได้ มาดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ สามารถนำไปใช้กับเคสนี้ได้ครับ เช่น เดิมทีนั้นเราเป็นกราฟ cluster column ร่วมกับกราฟเส้นแบบนี้ ก็ดูค่อนข้างยากใช่ไหมครับ ผมก็ปรับออกมาเป็นแบบนี้ ว้าว ก็ดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับ หรือว่านะครับใช้กับกราฟเส้นเช่นกันครับ เช่น เดิมทีเป็นกราฟเส้นแบบนี้ เราก็ใช้ small multiple ปรับออกมาเป็นแบบนี้ แต่ส่วนตัวผมมองว่า small multiple จะเหมาะกับกราฟแท่งซะมากกว่านะครับ กราฟเส้นเนี่ยมันใช้ได้ แต่ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อย work เช่นเคสนี้ผมมองว่านะครับแบบซ้ายเนี่ยน่าจะดูง่ายกว่าแบบขวา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกราฟแท่งหรือว่าเป็นกราฟแบบแรกเนี่ยนะครับ แบบนี้เรียกว่า perfect เลยก็ได้ เป็นยังไงบ้างกับ small multiple เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากแล้วก็ใช้ง่ายมากใช่ไหมครับ คุณชอบ small multiple ไหม คิดยังไง คอมเมนต์กันมาใต้โพสต์นี้ได้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งใน YouTube เพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปด้วยนะครับ